สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำแกงพะแนงหมูนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ จะพาทำพะแนงหมูนะคะ อย่างแรกค่ะ เนื้อหมูค่ะ มะเขือพวงค่ะ กะทิค่ะ น้ำมันพืช พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดหั่นซอย พริกขี้หนูหั่นซอย น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงชูรส ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ค่อยใส่กะทินะคะ ผัดพะแนงเราผัดพริกแกงก่อนนะคะ จะได้หอมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พริกแกงเราก็หอมแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ค่ะ คนนะคะ เคี่ยวเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราเคี่ยวเลยค่ะ คนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กะทิเราเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เคี่ยวแล้วนะคะ เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ใส่หมูเนื้อแดงลงไปเลยค่ะ ค่ะ คนค่ะ ค่ะ คนเลยนะคะ นี่ค่ะ พะแนงเราค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ ลงไปค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มอันนี้แล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ จะได้มันนะคะ หอมอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่หางกะทินะคะ ลงไปค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราใส่หัวใช่ไหมคะ นี่ใส่หางค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ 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 ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ ใส่มะเขือพวงค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดพะแนงเรานะคะ นี่ค่ะ พะแนงหมูค่ะ นี่ค่ะ สีสันเป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ ใส่พริกแดงลงไปเลยค่ะ ที่เราหั่นซอยไว้นะคะ ลงไปค่ะ คนค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สีสันแล้วค่ะ เราก็รอให้ เคี่ยวอีกหน่อยนะคะ น้ำแห้งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้พะแนงเราก็สุกแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะพะแนงหมูเราสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็นำใบมะกรูดนะคะโรยลงไปเลยค่ะ นะคะ ก็คนค่ะ ใส่ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ ลงไปค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาตักพะแนงหมูใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ พะแนงหมูเราค่ะ นี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พะแนงหมูเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะพะแนงหมูเราค่ะ พะแนงหมูเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ